สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อนะครับ Yamaha Xmax นะครับทำสีทองมาแชทกับทางร้านนะครับ ทำสีทองมาแชทกับทางร้านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลารีวิว สี่โมงตรงนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงตรงนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สี่โมงเย็นนะครับ อันนี้เป็นงาน สามถึงสี่ วันเสร็จนะครับ เราก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ ยามเย็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าแปลนนะครับ งัดซีลออกนะครับ แล้วเราก็ปิดกันสี ล้อแม็กก็ เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ และเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสีนะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็ก สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ อันนี้เรียกว่าสีทองมาแชทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็กลางวันก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ ตามช่องตามหลืบต่างๆเนี่ยนะครับ ช่องเล็กช่องน้อยนะครับ ทางร้านเรารับประกันนะครับ สีติดทั่วนะครับ แลกเกอร์ติดทั่วนะครับ หน้าแปลนก็เหมือนเดิมเลย หน้าแปลนจานดิสหน้าแปลน เอ บี เอส นะครับ เบ้าลูกปืนนะครับ เราปิดกันสีนะครับ ทำสีไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสีนะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตานะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ และเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางด้วยในการทำสี จุบลมนะครับ เราปิดกันสีไว้นะครับ ยางดำสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ยางดำสวยงามนะครับ ล้อ Yamaha Xmax นะครับ ทำสีทองมาแชท เดี๋ยวมาดูล้อหลังกันนะครับ อ่า อันนี้ล้อหลังนะครับ รายละเอียดกลางวันก็จะเห็นชัดเจนนะครับ บริเวณนี้เราปิดกันสีนะครับ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาประกอบมันจะมีบูทเหล็กมาประกบนะครับ มีบูทเหล็กมาประกบบริเวณนี้นะครับ เราเลยปิดเว้นสีไว้นะครับ ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้านะครับ เราทำสีไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ นี่นะครับสกอตเทป นี่นะครับสกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกแล้วเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ จุบลมนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุบลมมานี่นะครับ เราปิดกันสีไว้นะครับ ยางดำสวยนะครับ เงางามเหมือนเดิมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ล้อหลังนะครับ Yamaha Xmax สีทองมาแชท อ่า นี่นะครับ สีทองมาแชทก็ประมาณนี้นะครับ สีทองมาแชท ประมาณนี้เลย หน้าแปลน เอ บี เอส นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในทุกๆคู่นะครับ เราปิดกันสีไว้ให้นะครับ จุบลมปิดกันสีไว้ให้ อีกด้านหนึ่งนะครับ ดูขอบแม็กได้ สีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตานะครับ มองยังไงก็มีแต่สีนะครับ รับประกันนะครับ มีแต่สีแน่นอน ตามช่องตามหลืบต่างๆเนี่ยครับ ช่องเล็กช่องน้อยนะครับ เนี่ยนะครับ รับประกันนะครับ สีติดทั่ว แลกเกอร์ติดทั่วนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานทางร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านเรามี สาม ช่องทางนะครับ การติดตามนะครับ ชมผลงานนะครับ มี Facebook นะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยนะครับ แล้วก็เพจนะครับ เพจพิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเช่นกันนะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยนะครับ เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเช่นกันนะครับ พิมพ์ว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยเช่นกันนะครับสามช่องทางนะครับ การติดตามรับชมนะครับ ผลงานนะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามนะครับ ได้ในฉาในได้ทั้งสามช่องทางนี้เลยนะครับ ร้านเราเป็นร้านทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นทุกซีซีนะครับ ทำสีทั้งระบบ สอง เค แล้วก็ระบบ Powder Coat นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ